สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี รถอีแตนของร้านสอเจริญยนต์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ผมจ่าบอยมีอีแตนมานำเสนอนะครับ อันนี้เป็นโครงนะครับ เฉพาะโครงเป็นอีแตนสี่ล้อนะฮะ เฉพาะโครงใส่เครื่องขับได้เลยนะครับ ช่วงล่างเป็นคานแท้นะครับ เป็นคานเอลนะครับ โครงสร้างเป็นเหล็กผสมไม้นะครับ ตัวนี้รถค่อนข้างใหญ่นะครับ ถือว่าใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ยางสวยนะครับ นะครับ ขอบสิบห้านะครับ เจ็ดร้อยขอบสิบห้านะครับ แหนบสองชั้นหนาๆเลยนะครับ เพลาใหญ่นะครับ เท่าเพลาเอวเลยนะครับ เหล็กรางนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กรางหน้าสี่เอ้ยหน้าห้านะครับ เหล็กรางหน้าห้า กระบะตัวนี้เป็นกระบะเผื่อดำนะครับ กระบะเผื่อดำนะครับ นะครับ หน้าห้าทับสามแล้วก็เป็นหน้าสี่นะครับ สามารถติดตั้งระบบดำได้เลยนะครับ ห้าเกียร์ใหญ่นะครับ ห้าเกียร์ บี ยู ใหญ่นะครับ ซัดซีสวยทั้งเส้นไม่มีดามไม่มีผุนะครับ ปิดเพลาสองตอนนะครับ กระบะสวยนะครับ กว้างอยู่ที่เมตรหกสิบห้าคูณสามเมตรไม่รวมที่นั่งนะครับ ช่วงท้ายสวยๆเลยกระบะแข็งแรงนะครับ ไม่มีดามไม่มีผุนะครับ นี่ครับ ท่านใดหารถใช้งานก็ราคาเบาๆนะครับคันนี้ รถค่อนข้างใหญ่นะครับ ระบบเบรกเป็นเบรกน้ำมันนะครับ ตัวนี้เบรกน้ำมัน นี่ครับ ใครที่สนใจอยากเอาไปวางดัมคันนี้ได้เลยนะครับ ราคาเบาๆนะครับ เกียร์ บี ยู ฝาเซฟนะครับ มีไดชาร์จนะครับ ตัวนี้มีไดชาร์จนะครับ ราคาขายอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน ครับ คันนี้ เอาเครื่องวางนะครับ เครื่อง สิบเอ็ด แรง เครื่อง สิบสี่ แรงวางได้หมดครับ สามารถขับใช้งานได้นะครับ กระบะเผื่อดัมแยกจากหัวเรียบร้อยนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรศัพท์มาพูดคุยกันนะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า เก้า หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เรามีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางได้นะครับ โทรมาคุยกันครับ ขอบคุณมากครับ